ช่วงคุยกับหมอวันนี้นะคะ เราจะคุยเกี่ยวกับเรื่องประเด็นที่ไม่มีใครหลายคนอยากพบเจอ แต่วันหนึ่งถ้าเราเจอเราจะรับมืออย่างไร นั่นคือเรื่องของวัยทองนั่นเองค่ะ ร่วมพูดคุยกับคุณหมอธีรวีวีรวรรณ รองผู้อำนวยการสำนักพัฒนาสังคมกรุงเทพมหานคร คุณหมออยู่กับมีแล้วค่ะ คุณหมอสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณหมอเปิดประเด็นมาด้วยของคำว่าวัยทอง บางคนบอกว่าพูดเบาๆก็เจ็บ จริงๆแล้วเรื่องของวัยทองมันเป็นภาวะหรือเป็นโรคคะคุณหมอ
เหรอครับ จริงๆก็เป็นภาวะนะครับเพราะจริงๆมันไม่ใช่โรค
อ๋อค่ะ
เพราะทุกคนก็จะต้องเข้าสู่วัยทอง มันเป็นแค่ชื่อเรียกของช่วงวัย
อืมช่วงวัยที่เราต้องเจอ
อืมช่วงวัยทอง ใช่ครับ
ค่ะคุณหมอแล้วเรื่องของวัยทองจริงๆแล้วมันแตกต่างจากช่วงอายุอื่นๆใช่ไหมคะคือก่อนที่เราจะก้าวสู่วัยผู้สูงอายุนี่คือวัยทองเขาบอกว่าเป็นวัยที่มีเรื่องของการปรับตัวค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
อ่า ใช่ครับ ก็เคยได้ยินไหมครับว่าเราอายุ สี่สิบ ขึ้นไปเนี่ย เราก็จะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงนะครับของระดับฮอร์โมนในร่างกาย
ค่ะ
นะครับ ผู้หญิงเนี่ยสัก สี่สิบ กว่าๆหรือ สี่สิบห้า เนี่ย ประจำเดือนก็เริ่มอาจจะมาไม่ ไม่
ไม่สม่ำเสมอค่ะคุณหมอ
สม่ำเสมอแล้วนะครับ เพราะว่าระดับฮอร์โมนเพศหญิงคือเอสโตรเจนเนี่ยมันเริ่ม
อืม
จะลดลง นะครับ เพราะฉะนั้นผิวก็เลยอาจจะเริ่มบางมาเริ่มแห้ง อาจจะมีเรื่องของเอ่อผมร่วงอะไรบ้างนะครับ แล้วก็จะมีอาการของอาการที่หมดประจำเดือนหรือหมดฮอร์โมน
อืมค่ะคุณหมอ
นะครับนะอาจจะมีปวดเมื่อยได้ อาจจะหงุดหงิดง่ายขึ้น แล้วก็ร้อนๆหนาวๆนะครับ
อ๋อค่ะ
อ่าแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือนอนไม่หลับ
โอ้โห
ซึ่งจะเจอบ่อย
อันนี้คือจะเป็นอาการที่แสดงออกมาที่
ครับ
เราที่คนที่เป็นวัยทองหรือเจออยู่ในภาวะนั้นจะรับรู้ได้คืออาการเหล่านี้ที่คุณหมอเล่ามานี่คือทั้งหมดเลย
อ่าไม่จำเป็นต้องเจอหมดนะครับ <laughs> เดี๋ยว
เหรอคะคุณหมอ นี่ก็คิดอยู่ว่าไอ้ถ้าเจอหมดนี่คงบ้านแตก <laughs> อ๋อ
ใช่ครับ ไม่จำเป็นต้องเจอหมดบางคนไม่มีอาการก็มี
อ๋อเหรอคะคุณหมอ
อ่าแสดงว่าเขาคงจะมีการเตรียมความพร้อมมาอย่างดี
โอ
ระดับฮอร์โมน้มันค่อยๆลดลดค่อยๆลดไม่ไม่ได้มีการแบบว่าลดอย่างฉับพลันไงงั้นอาการก็เลยไม่ได้ออกเยอะนะครับ
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็บางคนก็แข็งแรงออกกำลังกายสม่ำเสมอ พวกนี้มันก็อาจจะทำให้อาการของอาการเมื่อยกล้ามเนื้ออาการนอนไม่หลับอาจจะไม่เป็นเยอะ
อืม โอ้อันนี้คือในในมุมของที่ที่คุณหมอกำลังจะพูดก็คือว่าบางคนก็ไม่ได้แสดงอาการเพราะว่าเขาดูแลตัวเองมาดีพูดอย่างนี้ได้ใช่ไหมคะคุณหมอ
นะครับงั้น ใช่ครับ ถูกต้องถูกต้องครับถูกต้องครับเขาดูแลสุขภาพดี นอนหลับพักผ่อนดี
ค่ะ
จิตใจแจ่มใสมาตลอด เพราะฉะนั้นเข้าสู่วัยทองบางคนยังไม่รู้เลย
อืม
อ้าวนี่ไปอีกทีก็สูงอายุแล้วนะ เลยไปถึงวัยสูงอายุแล้วก็ไม่ได้มีอาการอะไรพวกนี้
อืมค่ะ
นะครับ แต่ฟังเทปวันนี้แล้วอย่าเพิ่งกังวล มานั่งจ้องอยู่ว่าฉันจะเป็นไม่เป็นยิ่งเครียดอ่ะ
<chuckles> ค่ะคุณหมอ
มันก็ยิ่งทำให้
เอ่อฮอร์โมนเปลี่ยนได้ด้วยเหมือนกันนะคะคุณหมอ
นะมันก็อาจจะ ใช่ครับ นะความวิตกกังวลก็ทำให้ฮอร์โมนมีการเปลี่ยนแปลงได้
อืม
เพราะฉะนั้นในผู้ชายก็มีนะครับ ไม่ใช่ว่าเฉพาะผู้หญิง
ผู้ชาย ผู้ชายนี่อาการแตกต่างมากน้อยแค่ไหนคะคุณหมอ
อ่าผู้ชายอาจจะอาการน้อยกว่าบ้างนะครับ
อ่า
อ่าเพราะว่าเรื่องของหงุดหงิดอะไรต่างๆเนี่ยอาจจะมีแต่ไม่เยอะ
อืม
นะครับอ่าผู้ชายก็อีกฮอร์โมนหนึ่งนะครับ
ค่ะ
แต่ผู้ชายจะ เป็นสักห้าสิบอัพห้าสิบขึ้นไป
อ๋อ
ผู้หญิงสี่สิบกว่าๆก็จะเริ่มมีละผู้ชายห้าสิบกว่าๆถึงจะเริ่มมีอาการบ้างแต่ผู้ชายอาจจะมาด้วยเรื่องของสมรรถภาพทางเพศ
ค่ะ อื
นะครับซึ่งอันนี้ผู้ชายอาจจะไม่ไม่ต้องการเท่าไหร่นะครับไม่ต้องการให้เกิดเท่าไหร่
ม ไม่ต้องการให้เกิด อาคุณหมออาไม่อยากพบเจอเออ
ไม่ต้องการให้เกิดเท่าไหร่ อ่านะครับซึ่งอันนี้ก็ถ้ามีก็ต้องไปปรึกษาคุณหมอเพราะมันเดี๋ยวนี้มันเสริมฮอร์โมนได้หมด
ค่ะ คุณหมอ
ผู้หญิงผู้ชายเมื่อฮอร์โมนเพศตัวเองลดลง
อืม
ถ้าอาการมันเยอะเรารู้สึกรับไม่ได้กับการที่มันลดลงเร็วคุณหมอจะค่อยๆเสริมฮอร์โมนเพิ่มให้ทีละนิดทีละนิดทีละนิด
ค่ะ ค่ะ
ทำไมต้องเสริมทีละนิดรู้ไหมครับ
ทำไมคะคุณหมอ
เพราะถ้าเสริมตูมเดียวเข้าไปนะครับมันอาจจะก่อให้เกิดโรคบางโรคขึ้นอันนี้สำคัญนะครับ
อ๋อ คือเรื่องฮอร์โมนที่เราเติมเข้าไปเสริมเข้าไปนี่ก็สำคัญ
ใช่ครับ
ไม่งั้นเวลาคุณหมอแนะนำเรื่องของกลุ่มเพศสภาพอื่นๆ เขาจะบอกว่าเรื่องของการอัพฮอร์โมนเนี่ยต้องปรึกษาคุณหมอก็เลยต้องมีคลินิกเกี่ยวกับเรื่องของเฉพาะทางนี้ให้กับผู้ที่หลากหลายทางเพศ
อืม ถูกต้องครับ ใช่ครับ ใช่
วันนี้ชวนคุณหมอมาพูดคุยเพราะว่าเราจะได้เข้าใจคำว่าวัยทองมากยิ่งขึ้น มากกว่าคำที่เอาไปแซวกันเล่น หรือว่าเอาไปพูดกันในครอบครัวว่าบ้านนี้นู่นนี่นั่นวัยทองกันหรือเปล่า
อืมใช่ครับ
หรือว่าแม่เจ๊คนนี้เป็นอะไร
อืม
คือคำนี้ถ้าเราเข้าใจ
อืม ใช่ครับ
อย่างที่คุณหมอบอกว่าบางคนเขาวางแผนในการใช้ชีวิต เรื่องสุขภาพเขาดีมากๆ พอถึงช่วงช่วงนึงร่างกายเขาปรับตัวได้ดี
ใช่เขาไม่รู้สึก
คุณหมอจะแนะนำเรื่องนี้ยังไง
ผมอยากจะบอกว่าวัยทองคือคำบวกแล้วกันนะคำพูดบวกก่อนนะ
คำบวกดีกว่า <laughs> ค่ะคุณหมอ
เพราะว่าถ้าอย่าไปบอกว่าโอ้เป็นวัยทองแล้วรู้สึกชีวิตต้องแย่นะ
<laughs> อา อา
ไม่งั้นมันจะมีทองทำไมล่ะครับ
อา นะคะ ทองมันมีค่านะคุณหมอ <laughs>
เออ เออทองก็แพงด้วยนะวัยทองก็ต้องเป็นสิ่งที่ดีๆแหละ
อาค่ะ
นะเป็นวัยที่เราโอ้โหสะสมประสบการณ์ชีวิตมาสามารถที่จะเป็นถ่ายทอดให้คนอื่นได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามีอาการเล็กๆน้อยๆก็ต้องศึกษามันนะครับปรึกษาแพทย์พยาบาลก็ได้นะครับหรือเภสัชกรก็ได้เดี๋ยวนี้นะครับถ้าเป็นน้อยเขาก็จะบอกว่าโอ้ยไปออกกำลังกาย
อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อา
อ่าไปกินอาหารดีๆไปนะแต่ถ้าเกิดเขาบอกว่าโอ้เป็นเยอะจนนอนไม่หลับจนรู้สึกว่า
แนะนำออกกำลังกาย ค่ะ
ทำงานไม่ได้แล้วเดี๋ยวเข้าในห้องแอร์ก็ยังเหงื่อออกร้อนๆหนาวๆมากๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับทางผู้ชายก็ถ้าเริ่มมีปัญหาละโอเคมันไม่แข็งตัวอะไรขึ้นมาเนี่ย
อืม อืม ค่ะ
อันนี้ผมว่าถ้ามันรบกวนชีวิตประจำวันไปปรึกษาคุณหมอเดี๋ยวนี้มีทั้งฮอร์โมนแล้วคุณหมอเขาก็จะเริ่มให้ฮอร์โมนก่อนก่อนให้เขาเจาะเลือดดูก่อน
ค่ะ ตรวจก่อน
ฮอร์โมนต่ำจริงไหม
อืม
ผู้หญิงก็ต้องไปตรวจเต้านมดูก่อนมีเนื้องอกหรือมีก้อนที่เต้านมไหมตรวจมะเร็งปากมดลูกก่อนนะครับเพราะว่าการเสริมฮอร์โมนเข้าไปมีโอกาสเกิดสองมะเร็งได้นะครับก็คือเต้านมและปากมดลูก
ค่ะ อ๋อ ค่ะ อืม เหรอคะคุณหมอ อ๋อ
เพราะฉะนั้นเราต้องเช็คสองมะเร็งนี้ก่อน
ค่ะคุณหมอ
นะครับเพื่อให้เกิดความปลอดภัยที่สุดนะครับ
ลดความเสี่ยงอืม ค่ะ
นะยังไงก็ตาม วัยทองเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องเจออยู่แล้วครับยิ้มรับสู้กับวัยทองนะครับแล้วก็ สองถึงสาม ปีเท่านั้นมันจะผ่านพ้นไปแล้วหลังจากนั้นเราก็จะกลายเป็นปกติเหมือนธรรมดาเลยฮอร์โมนเราก็จะ
ค่ะ
เหมือนกับมันลงมาอยู่ในระดับที่ปกติแล้วครับ
ค่ะ ช่วงท้ายนี้ให้คุณหมอฝากถึงคนในครอบครัว บางคนอาจจะวัยทองพร้อมกันนะคุณพ่อคุณแม่วัยทองพร้อมกัน
อืม
หรือบางคนมีช่วงอายุที่ห่างกัน
อ๋อ ครับ
การที่เราอยู่ในครอบครัวหรือการสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องนี้ ช่วงท้ายนี้คุณหมอฝากทิ้งท้ายเรื่องนี้หน่อยค่ะ
โอ้ตรงเป๊ะเลยครับ
ค่ะ
วัยทองมักจะเจอคู่กับลูกวัยรุ่นนะครับงั้นอารมณ์ของลูก อารมณ์ของแม่และพ่อ
<laughs> ค่ะ
ก็เป็นช่วงกำลังฮอร์โมนเปลี่ยนทั้งคู่เลย
อืม
ฝั่งหนึ่งฮอร์โมนกำลังขึ้นฝั่งหนึ่งฮอร์โมนกำลังลงนะครับงั้นสองคนนี้จะเจอกันอย่างไรให้มันมีความสุขที่สุดงั้นต้องเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับวันหนึ่งพ่อแม่เราก็เคยเป็นวัยรุ่นมาก่อนก็ฉุนเฉียวนะครับวันหนึ่ง
ค่ะ
ลูกก็อาจจะโตขึ้นก็จะมีวันที่ฮอร์โมนกำลังตกเหมือนกันเพราะฉะนั้นเราเรียนรู้ซึ่งกันและกันแล้วครับแล้วก็ในที่สุดเราก็อยู่กันมานะเราก็ใช้ชีวิตกันมา
ค่ะ
ครอบครัวเดียวกันก็ต้องมีความรักความผูกพันกันนะครับเรื่องฮอร์โมนเป็นเรื่องที่มันควบคุมไม่ได้แต่ยังไงก็ตามสิ่งที่ควบคุมได้ก็คือความรักในจิตใจของเราที่มีให้กันนะครับซึ่งซึ่งผมเชื่อว่า ถ้าเรามีความรู้ความเข้าใจยังไงก็ผ่านไปได้นะครับ
ค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณคุณหมอมากๆเลยนะคะ ที่มาแชร์เรื่องของวัยทองที่เรียกว่าวัยบวก แล้วเป็นวัยที่จริงๆแล้วเราถ้าเราข้ามผ่านไปได้ มันก็จะเป็นอีกเส้นชัยหนึ่งที่เราต้องบอกชัยโยแล้วก็เย่แน่นอน
ใช่ครับ
วันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ครับยินดีครับ
และทั้งหมดนี้คือรายการคนไกลโรคในสัปดาห์นี้นะคะ คุณผู้ชม สัปดาห์หน้ามีเคล็ดลับเรื่องสุขภาพอะไรมาฝากห้ามพลาดนะคะ วันนี้มี่และคุณหมอพร้อมด้วยทีมงานทุกคนต้องลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ สนับสนุนโดย นมถั่วเหลือง บี เอส ซี ซอย อร่อย